เขามีฝีมือเขาคือเขาเก็บช่างมาอยู่กับเขาหมดเลยนะ
ใช่ช่างฝีมือเนี่ย
เขาเอาช่างไปว่าคุณไม่ต้องไปไหนคุณมาอยู่คุณอยู่กับผมเลยอะไรเงี้ยคุณย้ายมาทั้งครอบครัวเลยเขาดูแลหมดเลยนะ
ใช่
มันไม่เหมือนของเรานี่คือแผ่นไฟเบอร์เนี่ยบางทีเราผมต้องล็อกเลยเวลาแรงลมเนี่ยเรากลัวตรงนั้นเราต้องล็อก เพราะว่ามันเข้าออกไม่ได้แล้วไง เพราะมันใช้ไมโครเตะที เนี่ย ทั่วนะในเขตราชบุรีเพชรบุรี
ค่ะ
นครปฐม สมุทรสงครามเราอยู่จุดกลางพอดีเลย
เออ
ก็เป็นรอยต่อทั้งหมดใครที่จะลงใต้จะต้องมาแวะที่เรา นะคือ
อืม
มัน
ผมเดินมาดูรอบหมดแล้ว
ไม่อยากจะรู้ว่าผ่านกันมาไม่รู้เท่าไหร่
ก็มันถึงว่าน้องใหม่ มันอาจยังไม่ค่อยติดหูติดตานะครับ
เนี่ยหลักๆนะอินสตาแกรมเฟซบุ๊ก TikTok นะ
พวกนี้มันผมใช้ทุกอันนี้เราสร้างได้ปี
1 ปี
แล้วบ่อเนี่ยออกแบบมาเนี่ยเข็มเทียบเลยนะ138ต้น มีบ่อที่นี่ที่เดียวที่ทำอันนี้6 ไร่กว่าครับ
หาได้นะ
6 ไร่กว่า
6 ไร่กว่า
เพิ่ม
แล้วก็ซื้อข้างๆอีก6
นี่มีซื้อ
ไร่กว่า
อืม
คือซื้อขยายบ่อคือบางคนบอกว่า
จริงๆนี่ถ้าขุดให้ดีนะเอาเป็นแบบเป็นบ่อที่สำหรับเพื่อการแข่งขันด้วยนะแบบสามารถจะมา ซ้อม
ก็จะเป็นบ่อ2 เมตรเพราะว่า
พม่ากำลังจะสร้าง
มีลู่
ไอ้พวกกู้ภัยเนี่ยเขาขอใช้สถานที่เกี่ยวกับเรื่อง
ซ้อม
นักบิดา
ตรง
ส่วนใหญ่นะเพื่อนบ้านเยอะนะ
จริงๆแล้วคุณต้องมีอะไรนี่นะเนี่ยมีว่าพวกนี้สถานแนะนำจริงๆอ่ะบ่อ
พม่าเยอะมาก แต่ให้ใส่ชูชีพ ต้องใส่ คือเด็กไม่เกิน7 ขวบเนี่ยบังคับใส่ไม่ใส่ไม่ให้ลง
พนักงานน่ะต้องมีสแตน
และดูพฤติกรรมเด็ก เสี่ยงมีอาการ ให้ เราไม่
แล้วต้องดูบ่อว่า
เราไปตามดูก่อนไม่ได้
แนวนี้ก็ได้ ว่าถ้าอะไรข้างล่างอากาศถ้ามีไฟหมดด้วย ปรับรู้ว่า เราจะ
มาดูแลเพราะส่วนใหญ่นกมันเยอะไง เป็นบ่อที่แข็งที่สุดคือรถก็เหยียบได้เลยอ่ะ เพราะเป็นเข็มไง
ที่เราบอกเนี่ยนะมีลู่สำหรับแข่งใครก็มาจัดที่นี่ได้จัดแข่ง
อันเนี้ยตรงเนี้ยที่จะขึ้นเนี่ย
จัดแข่งได้
อันนี้คือบ่อเฉพาะบ่อนี้บ่อเดียวเลยนะเป็นบ่อกลมๆเลยนะ2
บ่อใหญ่
ไร่ บ่อที่กำลังจะขึ้นนะนี่คือเราออกแบบมาว่าหนึ่ง กู้ภัยก็สามารถใช้แต่ต้องดูแลละเอียดหน่อยเพราะว่าหนึ่งบางทีอะความสนุกไงเพลินใช่ไหมลืมดูกำลังตัวเองว่าเอ้ยตัวเองสูงไม่ถึง เด็กเนี่ยถ้ามันสูง1 เมตร มันถือว่ายังเป็นสุ่มเสี่ยงนะ ออกวนไปยังไง
อืม
ก็จะมีการประจำพันเพราะว่าเราติดไมโครโฟนรอบเลย
งาน
เราสงสัยเด็กคนไหนเราก็จะประกาศ
นั่นนะ
น้องนะคนนี้นะชูชีพอยู่ไหนอะไรเงี้ยนกหวีดจะเป่าตลอด
เอาโห ดีสบายเลย
เอาเลยอาทิตย์นี้เลย
<laughs>
จะได้นัดกัน
เสาร์นี้เราไปนู่นงานตอนนี้เออ
ก็แจ้งกำหนดงานเรียบร้อยแล้ว
อืม
ตอนแรกว่าจะจัดวันที่3อ๋อมาเด็กนี้เราให้ข้อมูลอยู่แล้ว แล้วผมทำเกี่ยวกับพวกเด็กอยู่ตอนเนี้ย ทำคนใหญ่มันไม่ค่อยรู้บุญคุณเรา ทำยังไงก็ เข้าไปไงทำบุญคนไม่ขึ้นผมอะแต่ทำกับเด็กอะเด็กรักเราเนี่ย
แต่ตอนนี้ก็บอกไม่ถึงแล้ว
เหลือ90,000ตอนนี้นะโอ้เหลือเชื่อราคาลงไปเลยก็บอกเลยว่ามันก็
โอเค
ตอนเราซื้อเนี่ยเคย ตอนนั้นมีตังค์เลยชาร์จแล้วเต็มที่เลย
อืม
นี่ทำจากไฟเบอร์นั้นเลยเนี่ย
ไฟเบอร์ทั้งหมดเลยครับ มันพวกนี้มันอยู่ได้เต็มที่ก็2 ปีแล้วเราต้องทำสีใหม่ละ นี่คือข้อเสีย ถ้าอยากจะทำจริงๆแล้วอยากจะทำให้มันเป็นโดมนะแต่ว่าด้วย ลมเยอะ
อ๋อเดี๋ยวผมเอาใส่ชื่อของ
พี่มีแรงบันดาลใจอะไรถึงได้สร้างอาณาจักรไดโนเสาร์ตรงนี้ขึ้นมาล่ะ
จริงๆเลยนะเราน่ะ ด้วยความเป็นเด็กนะครับอยากจะเห็นคือเราดูหนังดูละครนะแต่ทีนี้ว่าเด็กชอบไดโนเสาร์ความคิดของเราก็คิดว่าถ้าวันหนึ่งเรามีเงินเราอยากจะทำไดโนเสาร์เนี่ย ถ่ายรูปเซลฟี่นี่คือแรงบันดาลใจที่ว่า เราอยากให้เด็กเห็นว่าเฮ้ยไดโนเสาร์อะดึกดำบรรพ์มีเป็นล้านปีนะมีจริงหรือเปล่าหน้าตาเป็นยังไงเพราะทุกคนไม่เคยเห็นไงดูแต่ในหนังละครแต่พอเวลาเราทำไอ้นี่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าไงเด็กดันชอบพอชอบปุ๊บเขาก็จะปากต่อปากพอปากต่อปากเสร็จปุ๊บเขาก็จะแห่กันมานะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนะครับส่วนใหญ่จะเป็นโรงเรียนมากที่สุด นี่คือสิ่งที่พวกเขามาแล้วเขาเห็นอะไรเขาเห็นไดโนเสาร์มีหลายพันหลายชนิดนะครับพื้นที่เราเนี่ยเราไม่ได้ทำให้แบบให้ใหญ่ให้เวอร์นะครับออกแบบมาแบบว่ากระทัดรัดแบบพอดีนะครับแล้วไม่ใช่มีแค่ไดโนเสาร์หลุดจากตรงนี้ไปก็คือสวนน้ำที่เราออกแบบมาว่าให้เด็กได้เล่นนะครับปลอดภัยนะครับไม่ไปเล่นเป็นหนองนองบึงอะไรพวกเนี้ยคือมันเกิดอันตรายนะครับเราไม่อยากให้เด็ก เสียชีวิตหรือสูญเสียนะครับเพราะว่าเราก็เลยบอกว่าบ่อที่เนี่ยเรามีจำกัดเรื่องความลึกนะครับก็คือ60กับ80นะครับเด็กตั้งแต่ประถมเนี่ยถึงมัธยมเนี่ยสามารถลงเล่นได้นะครับแล้วถามว่าแพงไหมไม่มีแพงครับถ้า เราสะอาดนะครับถูกสุขอนามัยแล้วก็มีอาหารการกินคือทุกคนไม่ต้องไปเสียเวลานะครับเดินทางหรือไปเล่นเกมหรือติดยาที่นี่เรามีหมดนะครับแล้วอีกอย่างก็คือเราสอนเด็กว่ายน้ำนะครับเพื่อให้เขาได้คือ ฝึกจากที่เราไปเนี่ยวันหนึ่งเขาไปเล่นข้างนอกเขาก็ยังช่วยเหลือตัวเองได้นะครับนี่คือสิ่งที่เราวางเอาไว้นะครับปลอดภัยแน่นอนที่นี่นะครับ
ไฮไลท์ที่นี่มาแล้วเนี่ยอะไรจุดเด่นที่ทำให้ดึงดูดให้เด็กเนี่ยได้ อยู่ได้ เล่นได้อะไรได้บ้างครับ
คือส่วนใหญ่ที่เด็กเข้ามาเนี่ยกลับยากนะครับเพราะเขาไม่เคยเห็นไง คือด้วยว่าเด็กเนี่ยวัยเรียนเนี่ยเขาจะใช้เวลาอยู่กับโรงเรียนนะครับใช้เวลาอยู่กับครอบครัวแต่ครอบครัวไม่มีเวลาให้อยู่กับเขานะครับเวลาเขาเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่าเนี่ยเขาอยากจะออกมาเขาอยากเจอแบบนี้นะครับเขาอยากเล่นน้ำแบบนี้ใสสะอาดนะครับเขาก็จะมากันที่นี่จน โรงเรียนแต่โรงเรียนเนี่ยขอจองคิวเลยนะ ว่าวันเสาร์ขอวันอาทิตย์ขอนะครับอาจจะเป็นช่วงเช้าก็คือมาทั้งเป็นคณะนะครับล่าสุดก็ประมาณ8โรงเรียนนะครับเข้ามาใช้บริการเราเราก็ไม่ได้เก็บสตางค์นะก็เหมือนว่าเราช่วยเขา เหมือนว่าทำยังไงก็ได้ให้แบ่งเบาภาระผู้ปกครองเขา เนี่ยมันราคาไม่สูงก็คือ50 บาทเนี่ยถือว่าไม่แพงนะแล้วเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดราชบุรี ก็คือน้องใหม่นะครับตอนนี้ก็เริ่มคนเริ่มจะรู้จักเริ่มมากขึ้นแล้วเราก็ภูมิใจที่ว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยไม่เสียแรงนะครับเราไม่ได้บอกว่าทำธุรกิจนี้ให้มันรวยไม่ใช่นะธุรกิจนี้ทำให้เด็กปลอดภัยผมว่าจะดูดีกว่านะครับไม่ใช่ว่าทำแล้วเก็บเงินเข้ากระเป๋านะครับเงินได้มาเราก็ทำบุญนะไม่ใช่ว่าเราเอามากินใช้นะไม่ใช่ ของเราไม่ใช่ทำให้มันเลย เรามองเรื่องความสำคัญก็คือนะความปลอดภัยนะครับความสะอาดแล้วแบ่งเบาผู้ปกครองได้นี่คือสิ่งที่เราทำมาทุกวันนี้
เห็นว่านอกจากที่มาดูไอ้เรื่องท่องเที่ยวแล้วมาชมมาเล่นน้ำแล้วเนี่ยเห็นว่ายังมีศูนย์พระเครื่องที่ใหญ่ที่สุดหรือยังไงฮะ
ศูนย์พระเครื่องของเราเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเราตั้งมานานนะครับตั้งมาเนี่ยเข้าปีที่4แล้วนะครับ แล้วก็บอกว่าพระเรามีประมาณหลักล้านองค์นะครับถือว่าเป็นอันดับ2ของประเทศไทยนะครับที่อยู่ในภาคกลางนะครับอันดับ1เนี่ยอยู่ที่หาดใหญ่แน่นอนนะครับแล้วเรามีการ จัดโชว์แสดงโดยที่ไม่เก็บสตางค์ด้วยยกเว้นการมาขอเช่าต่างหากอันนี้ต้องคุยให้ไว้ก่อนนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะสอนวิธีการดูพระให้โดยผ่านเครื่องสแกนโอเวเซนนะครับกล้องด้วย 1,600 เท่า ด้วยน้ำยาหลักทางวิทยาศาสตร์นี่คือวิธีการของเรานะครับคนที่เช่าไปให้สบายใจได้ว่าพระแท้ทันยุคเป็นยังไงนะครับก็เรามีการจัดแสดงอยู่ด้านหน้านะครับก็คืออาคารใหญ่เลยนะครับพระนี่ที่โชว์นี่ประมาณตอนนี้นะครับประมาณ 500,000 กว่าองค์ นะครับก็ยังไม่ถือว่าครึ่งหนึ่งนะเพราะเรามีล้านกว่านะครับ
เห็นว่ามีกิจกรรมแจกผ้าด้วยมี
ประมาณ 23 กรกฎาคมนะครับเราจะ ทำการบวงสรวงพญานาคนะครับแล้วเราจะแจก พระเนี่ยจำนวน 200,000 องค์ฟรีโดยที่ไม่คิดสตางค์
อ๋อ
นะครับก็คือคนที่เขาอยากมีพระแท้นะครับแต่ไม่มีนะครับปัจจัยหรือเงินนะครับเราก็เลยบอกว่า คุณเดินทางมารับแจกจากเราได้เลยเราแจกผู้ใหญ่ยันเด็กแจกแบบไม่มีเงื่อนไขแจกแบบไม่เอาสตางค์ มันมีความสุขที่แท้จริงอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าคนอยากจะได้พระแท้แต่ไม่มีเงินเนี่ยมันอะไรที่มากกว่าเห็นไหมเราก็เลยบอกว่าเราแจกฟรีดีกว่าไม่เอาตังค์ เพราะว่าเราทำโปรเจกต์นี้มาเนี่ยแจกไป2 ครั้งครั้งแรกแจก 20,000 ครั้งที่2แจก 100,000 ครั้งนี้นะครับ23 กรกฎาคมนี้เราจะแจก 200,000 องค์ นะครับ
คนอยากที่มาท่องเที่ยวที่นี่เนี่ยติดต่อในช่องทางไหนได้บ้างครับ
เฟซบุ๊กผมก็ใหญ่ชินบัญชรนะครับYouTube ส่วนตัวของผมก็คือ FC ใหญ่ชินบัญชรแต่ถ้าพิมพ์คำว่าใหญ่ชินบัญชรเนี่ยจะไปขึ้นของพี่ไตรเทพโดยตรงนั่นคือ YouTube นะครับคนติดตามก็หลักล้านคน
ครับ
นะครับถ้า Facebook ผมเนี่ยก็พิมพ์มาเลยใหญ่ชินบัญชรจะเจอเลยนะครับ
ถ้าโทรติดต่อฮะ
เบอร์โทรติดต่อของผมนี่ก็คือ 092 567 6443 ครับ
แล้วเปิดช่วงไหนตั้งแต่ช่วงไหน
ถ้าเป็นสวนน้ำเนี่ยเราเปิดตั้งแต่ 9:30 นนะครับปิดที่ 6 โมงเย็นของทุกวันนะครับยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์คือเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดสำคัญสำคัญเราจะปิดให้ 1 ทุ่ม
อืม
นะครับของทุกวันเราทำอย่างนี้มาตลอดเลยครับ เปิดไฟ
ที่ตอนแรกเราเดินเข้าไปสนใจที่ติดตาม
ไม่
นี่ไง
พระนาคปกที่นี่ อ๋อ
คุณแม่วัดเจดีย์
ไอ้ไข่
ครับ
ที่บ้านเราเป็นเลด อ๋อนี่ไงอาจารย์ไอ้ไข่ไอ้ไข่
รุ่นแรกรุ่นแรก
แก้บน
ล้างก่อนครับ ล้างก่อนครับผม
ขอบคุณค่ะ ที่บ้านเป็นรูป
แม้แต่ผ้ายันยังต้องไปจองเลยอะ
ใช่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 
คือดังเกินไงครับดังเลย พวกนี้ไม่ได้เพราะว่ากระแสดาราแรงกว่าไง
อืม
ก็เหมือนของเราเดี๋ยวต่อไปก็แรงเพราะว่าเราสายมูผมขับรถไปเที่ยวกันนะไปกับนโมเนี่ยไปกันเป็นทีมงานนะไปทำ YouTube กันนะครับ
แล้วพี่
น้องเขานั่งอยู่ข้างหน้าแล้วนั่งอยู่เก็บบัตร
เหรอ
นี่ใครตัว
อะมาอยู่ผมแล้ว
หนูมาไปทำข่าว
นี่ก็ใช่ครับนี่ก็ใช่
นี่ก็ใช่
ทั้งนั้นเลย
แล้วพี่จำหนู
พวกผมไม่ทำกัน
เดี๋ยวเรียกโทรเรียกคนก่อน
นี่แหละ
ที่ขึ้นไปบนเขานะครับ
นี่แหละหนูนักข่าว
ใช่ใช่ ที่ผมเป็น
เมื่อยเลยนะ
นี่แหละ
คนอ่านหวยเองเลยอ่ะแต่
กว่าจะถึงนี่โอ้โห
โอ้
ไม่ถูกคนอื่นถูกหมด
อ่ะพี่หมูไหนอะ
อยู่สวัสดีครับ
อยู่หมู่สี่
ผมมันได้แรงบันดาลใจก็เลยสร้างเลย
ที่วัดโสดาก็เหมือนกันพญานาคเหมือนกันองค์หนึ่งก็ไปนะไปไหว้ท่านที่นั่นมี ประเทศไทยมีสององค์คือพระธาตุ
วิธีการทำงานให้ลูกน้องแล้วเราก็ดูแล มีลูกน้องที่ไว้ใจได้เราก็ไม่เหนื่อยแล้ว
เมื่อวานจริงอย่างหนึ่ง
ไป
ตายันหิน ตรงนู้นเป็นหินพญานาคแม่
ใส่รถมาเลย
เมื่อกี้หนูว่า
ไอ้นั่นที่ว่าไม่เล็กติดเมียนั่นแหละนั่นแหละ
หนูบอกนึกไม่ออกเอ๊ะหนูเคยเจอที่ไหนหนูนึกว่าหนูจำผิดไง
นี่อยู่ไม่สลา
ใช่ค่ะอยู่ห้วยสาราถึงก็รู้จัก
กัญชาเขาเรียกกัญชา
ไอ้ที่วางท่อน้ำลงมา
อ๋อ
ก็มีที่พระอาจารย์ไปลงคนมาบอกคนมาลง
มันอยู่ในแม่น้ำโขงจะเป็นหิน
ไฟไหม้ข้าง
ที่
ไฟไหม้ข้างๆศาลเพราะไฟป่า
แต่ว่าแกะการแกะก็คือ
ใช่ไฟป่าเข้าปุ๊บจะขึ้นไปดูก็ไม่ได้หรอก
หินมาแล้วมาแกะใช่
ท่าน
หินแม่น้ำโขง
ไม่เป็นไรเลย ไม่เป็นไรทั้งศาลไม่เป็นไรหนูก็ไม่ที่นี่แล้วเหรอเนี่ย
อยู่ใกล้ๆกันเอง
มาเลยค่ะ จริงเพราะว่าพระอาจารย์ก็พระอาจารย์ช่วงนี้ ตอนนี้ท่าน ช่วยลูกศิษย์อยู่ก็ช่วงพิธี
แล้วหนูก็ไม่ได้เข้าไหว้เลยรู้สึกว่าเหมือนกับว่าเราอะทำให้สำนักสงฆ์นี้ ดังแล้ว ก็สามารถที่จะเดินไปได้ตัวเองได้แล้ว
ก็ยังเดินไม่ได้นะคะเพราะว่า จะด้วยหนูก็ไม่ทราบว่าจะด้วยอะไรปู่พญานาคสามองค์แล้ววันที่สี่เราจะมีการขอขมากรรมพระอาจารย์ก็ว่า
ไม่งั้นที่ไม่พอนะ
มัน
นี่ก็เป็นล้านองค์แล้ว
ครับ
เราไม่ใช่ชั้นเดียวนะครับ ประมาณ
ถ้ามันมี
3-4 ชั้น
ร่างกายหนูว่าเหมือนกับว่าเราไม่ค่อยดีอยู่
เพราะว่าตอนนี้
เดินขึ้นเขา
แกสร้างแกมีลูกศิษย์มาสร้างปู่มหาโคตมะ ข้างหน้าสำนักแล้วโอ้โหก็ไม่โอเคแล้วต้องแบบภาระที่ค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังเยอะอยู่ ค่ะเพราะว่ามันแต่ว่า ด้วยเศรษฐกิจด้วยอะไร
แต่ก็ไม่รู้รัฐบาล ก็จะมีตั้งแต่พระสมเด็จพระกิ่งกันใช่ไหมท่านเราจะได้ลงข่าวได้
พระพิมพ์เป็นพระรุ่นเก่า อาจจะ
เมื่อคืนเจ๊เสมียนที่ไม่ได้เขาจะให้ พวกทีมที่เขาจะให้ไปดูตรงมังกรพ่นน้ำลงหาดทรายแต่ทีนี้พวกพี่ไม่ค่อยสบายกันก็เลยไม่ได้ เต็มที่มันไม่ได้ ใช่ใช่ใช่ ก็ไอ้ที่ว่าสวดฟังธรรม การใช่ไหมคะบางข้อที่เขาเรื่องเนี่ยที่ไม่ได้ไปก็เขียนใจ จ้าจ้า นี่ก็ให้คุดทั้งคุดทั้งนาคเลยแต่เราสวดมนต์เป็นพี่น้องกันไม่เป็นไร